โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาต่อ quest หลักกันเลยนะครับ พอดี เริ่มตึงๆแล้ว quest อื่นๆคำขอเริ่มตึงหมดละ เลยทำ quest หลักกันต่อดีกว่าครับ quest หลักนี้ ก็เป็น quest ที่ 12 นะครับ ตามหาองค์หญิงชอนปา อ่านว่าอะไรอ่ะชอนปาชอนปาเหรอ
날 뭘로 보는 거야?
เนี่ยมี NPC ตัวใหม่ด้วย
멍청한 놈들 자가
อ่านว่าอะไรอ่ะทุกคนโอเชอร์
이 사악한 독살 마녀, 오늘이 네 제삿날인 줄 알아라.
어찌 여럿이 연약한 여인을 공격하십니까? 나 좀 구해줘요. 저 미친 도사들이 날 죽이려 든다고요.
이놈들! 이놈도 한편이로구나.
ขุนนางฝ่ายธรรมะแล้วทำไมต้องตีกันเหรอ ทำไปเล่นไป ดุเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พี่ใหญ่ซังแบ็ก
여인의 목소리.
천파? 그게 누군데? 찾는 사람이 아니라서 괜히 도와줬다 이거야?
그런 것이 아니니 오해 마시오.
얼씨구, 대단한 정은이라도 되나 보지? 말해줄까 말까?
그럼 천파가 아니군요. 하지만 확인은 해보는 게 좋겠군.
เหมือนจะเจอองค์หญิงนะครับ
이은아, 그런 건 내가 처리 할 테 니 주변 을 좀 살펴봐.
เห็นเดินกระเพกไปถ้าทุกคนจำเควสหลักครั้งที่แล้วได้ก็คือ องค์หญิงโดดลงจากหน้าผานะครับ อาจจะเป็นองค์หญิง ทำไมต้องตีน้องเต่าด้วยโอ้ย โอเคมีเต่า24ตัวครับทุกคน คนพลังผม 41,000 แล้วนะ <laughs> ไม่ไปไหนเลยพลังขยับหลักร้อยวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมทำ damage ทำพลังได้ไม่เท่าคนอื่น ในกิวผมบางคนซัดไป 57,000 58,000 กันละ นี่ก็พยายามไล่ตามเขาอยู่ เพราะผมมาเล่นเซิร์ฟ 11 เช้าคนอื่นเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็โอ้เขาปลด raid boss ไปถึงไหนกันละ ผมยังเลย ยังย่ำอยู่กับที่อยู่ อันนี้ก็ให้ ตีไปแล้วกันผมขอทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆ นี่ผสมอันนี้การผสมเหมือนไม่เสียอะไรนะคนเนี่ยมัน ผสมได้ไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรก็ผสมไป ทุกคนว่าไปนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวมันนะ ทุกคนดูอะไรนี่ ดูการเสริม พลังการตีบวก ทำไปเล่นไปนะ Dark Seal ใช้ครั้งหนึ่งเยอะมากเลยนะครับนี่ ดูสิ ทุกคนเห็นเปล่าทีละ 8,000 นะครับ 8,000 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคลิก 5 ครั้งอ่ะ
이 녀석
เงินหายไปคือ
어디 까지 간 게 지?
45,000 นะครับ Dark Seal โอ้โห แล้วถ้าทุกคนเล่นเกมนี้ทุกคนก็จะรู้quest เสร็จละทุกคนก็จะรู้ว่าการหา Dark Seal นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง วุ่นวายอ่ะ <laughs> ใช้คำนี้เลยวุ่นวายมาก เดี๋ยวลองดูในนี้ว่ามีขายไหมอันนี้คือเหรียญที่ผมได้จากการขายของนะทุกคนผมขายของมั่วๆขายตัดราคาขายนู่นขายนี่ขายออกซะงั้นนะโอเคมา
이 시
โอเคเราเจอศพนี่ทุกคนเห็นป่ะศพภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ
살아있는 사람이 있을 지 모르 니 주변을 좀 더 살펴봐 야겠 다.
โอเค quest ให้ไปตรวจศพดูศพที่พื้น
아직 숨이 붙은 자가 있는 건가? 용골?
아니, 그럴 필요 없.
이런, 기절했군.
โอเค เขาโดนพิษนะครับเมื่อกี้เราจะส่งเคราะห์เขาแล้วแต่เขาบอกว่าเขามียาแก้พิษอยู่เรามาเก็บยาแก้พิษโอเค
해독 약을 찾았으 니
แล้วก็น่าจะกลับมาหาเขา
어 서 용골 에게 돌아가자.
ป้อนยาด้วยโอ้โห
용 골, 정신 차려.
<laughs> ทำไมป้อนยาเหมือนเด็ดยาเลย <laughs> โอเค
저기 저
สู้กับนี่กับไวเปอร์
되지 않은 인간이 있군.
โอเค ตีก็ตัวใหญ่นะทุกคนเห็นเปล่าไม่ต้องไปตีนะไอ้ตัวเล็กอะ
정말 제 은인이십니다.
มีคนเป็นหนี้ชีวิตเราด้วย
하 여간 말은 잘하네. 됐다.
그 마녀를 찾는 건 아니시지요?
독살 마녀 말인가? 내가 찾는 여인은 그런 짓을 할 뿐이 아니야.
โอเคได้คนช่วยตามหานะครับ เกลียดจังคำว่าตามหาคณะเนี่ย <laughs> โอเค
여기 있었군. 잘 됐네. 독살 마녀를 쫓는 중이니 함께 가세. 독살 마녀가 신출귀몰 뱀꼴을 뒤지고 다닌다니 천파에 대해 뭔가 알...
냄새가 이거 독향? 뭐야 예의 없이. 저리 가! <laughs> 귀찮아 정말.
หืม
억울하다.
เฮ้ยทุกคนมีซัมติงนะผู้หญิงคนนี้
저길 봐요.
따라오게.
ดูว่าไม่ใช่คงไม่ใช่หรอก ไม่เอาไม่เอาไม่วาร์ป ตามเนื้อเรื่องไป โอเคเขาทำอสรพิษแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผมสู้ไม่ไหวตรงไหนผมขออนุญาตตัดตรงนั้นนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะผมรู้สึกว่าพลังผมก็ไม่ได้กระเตื้องไปไหนไกลอ่ะ
개 섞 어라!
의협심이 넘 치는 건 좋지 만
คงจะทำเควสหลักไปไกลมากไม่ได้โอเคตีกับสตรีน่าสงสัย
목숨 아까운 줄 알아.
ดีขนาดผมตีกับเนี่ยเดี๋ยวลองฉีดเขาดู โอ้โหปกติท่านี้อุ๊ย มัวแต่โม้
어?
แน่เห็นไหม
실 력이 상 당하구나.
สไตล์เกมนี้เลยฮะ
바른 대로 말하면 목숨만은 살려줘.
전파? 아,
아, 나를 어찌...
아둔하기가 예나 지금이나 같구나.
이 목소리, 말투.
대사형.
치, 아무래도 저 여인은 독살 마녀가 아닌 것 같네.
ไม่หมดไม่สิ้นสักที ต้องตีตัวนี้แน่เลยตัวใหญ่ กดแท็บนะฮะ ไหนตัวนี้โอเค กัปตันโอ้โหต้องตีตัวนี้ มั่วจริงๆตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่มอนนะผมเนี่ยตาย โอ๊ยโอ๊ย จูกไม่ได้ด้วยทางแคบโอ๊ย ตายได้แล้วทุกคน แบบนี้พยายามตีบอสอย่างเดียวนะยังไปเผลอตีลูกเหมือนผมนะ
대사형, 혹
ออกจากถ้ำแล้ว
아 는 사람입니까?
얼굴을 보지 못했으니 일단 이 일은 함구하게.
그 못된 도깨비 같은 여자가 제게... 독살 마녀는 뭐래요?
그 여자는 천파의 위치를 모르는 것 같구나. 사요평원으로 가보게.
โอเคให้เราไปถามคนนะครับที่กระท่อมหรือเปล่าเมื่อกี้ผมอ่านไม่ได้ความ ทุ่งหญ้า อะไรสักอย่าง โอเคนี่มาถึงแล้ว ทุ่งหญ้าปีศาจ
대사형이 말했던 초막이 이곳이구나.
อสรพิษ ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเกือบอ่านจอสรพิษละ
자네 사르마티의 제자라고 했지.
ปรมาจารย์สำนักอีเหมยอ๋อ
내 게 당부할 일 이 있다. 아미파와 관 계된 일 들은 절대 입 밖에도 내 지 않겠다 맹세하게.
จำได้ไหมทุกคนคนเนี้ย ที่เรา เจอตอนที่เราต้องไปสู้กับซอมบี้
네,
ในภูเขาอ่ะ
물론입니 다.
ตอนนี้เขายืนกันคุยกัน3คนอ่ะ
좋아. 그리고 자네 말고도 이 일을 알고 있는 자가 하나 더 있.
제가 직접 소엽과 함께 나설 것입니 다.
<laughs> อะไร
소엽, 도와주신 일 모두 진심으로 감사.
당연히 할 도리를 한 것입니다.
아미파 정보에 의하면 사유평원과 뱀골에도 흡성대법
천파공주님도 아라서자의 말대로 흡성대법을 쓰는 놈 은 우면교습니다.
โอเค เอาแกะ ไอ้ศพถูกดูดวิญญาณนี่ก็ยังไม่หมดเวรหมดกรรมกับเราอีกนะครับทุกคน
우면괴들이 인간들과 엄둔할 수 있다면 큰 힘이 될 텐데
มาเรื่อยๆ
악행만 일삼으니 안타깝습니다.
โอเคตีกับมอนตรงนี้เมื่อกี้ผมก็เกือบตายตรง
아라서자의 마음을 아무리 알아둘 리 없죠.
นี้แหละทุกคน เรามาตีกันตรงกลางๆหน่อยดีกว่า หาคนช่วยตี โอเค มีคนช่วยตีมันก็ดีอย่างเงี้ยนะ <laughs> น่าจะ ไอ้นี่อยู่นะเนี่ยคนเนี้ย นั่นไงเห็นไหมทุกคนดูดิ นั่นเขาพลังตั้ง 53,000 โม ยังฟาร์มมอนแบบไอ้นี่เลยยังรู้สึกว่ามอนถึกเลย แล้วผมพลังแค่ 41,000 อ่ะฮัลโหล นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาลองพยายามด้วยกันนะฮะว่า พลังแค่ 41,000 เนี่ย เราจะไปได้ไกลขนาดไหนไป เอ้า มีหินประสิทธิภาพมา รออะไรอ่ะ เสริมนี่ ทุกคนดู ปั๊บ กดเสริมติด แล้วดูนี่ หายไปเท่าไหร่ เห็นเปล่า ขึ้นมา100 ตึ้ม แตกด้วยโอ้โห
무슨 짓을 하 려는지 몰라도 순순히 당하진 않을 거야.
เซ็งไหมล่ะเซ็งไหมล่ะ
누군가 위험에 빠진 것 같아요.
หายไปอีก 8,000 นะครับ <laughs> โอ้
소사매, 무슨 일이에요?
มีมือสังหาร skill อะไรเนี่ย น้องสาวชาวคือแบบสวยมาก ชอบเลยอะเดี๋ยวผมว่าอนาคตมีแน่ อาชีพแบบแนว assassin อะชัวร์เนี่ย ทุกคนดูดิ เห็นเมื่อกี้ว่าซีซีด้วย โอ้โห แน่นอน
소사매, 다친 곳은 없어요?
두 분이 아시는 사이인가 보네요.
누군데 나서는 거예요?
소사매, 이분은 아미파 아라소저예요.
정파인들은 다 위선자라고 했어요.
소저가 아직 어려 사리분별을 잘 못하시는군요.
그래요.
에? 아, 제가 이쪽 길을 잘 알아요.
อ้าวได้เพื่อนร่วมทางอีกคนนึงนะฮะ
뱀골비곡은 위험한 곳인데 알고 가는 거예요? 왜 가는데요?
ไงคนอื่นเขา วิ่ง
함부로 남의 일을 묻는 것은 예의가 아닙니다.
เราขี่ม้า สุดยอดถึงที่ก่อนด้วย
뱀골비곡 위치는 제대로 알고 있는 건 맞아요?
걱정해줘서 고마워요.
지금은 눈앞의 마물부터 처리해야겠어요.
เอาอีกแล้ว เป็นคนดีอีกแล้ว หวดกับปีศาจก่อน เฮ้ย เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน เดี๋ยวเผลอไปหวดคนอื่นนี่ วุ่นวาย โอเค เนี่ยข้อได้เปรียบของสายเวทเลยนะทุกคนเห็นป่ะ ตีหมู่ ตีไกล <laughs> quest เสร็จไว <laughs> ผมขอส่องหน่อยแรงเปล่า โอ้ย ไม่ยุ่งแล้ว <laughs> แค่เวล47ก็ไม่อยากยุ่งแล้ว 48,000โอ้โห แต่ละคน ผมไม่ได้สัตว์เลี้ยงสีฟ้าตัวที่4อ่ะทุกคนเซ็งอยู่เนี่ย เนี่ย ถ้าผมได้สัตว์เลี้ยงสีฟ้านี่พลังผมเพิ่มมาอีก1,000เลยนะ เกือบพันอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ รอวันพรุ่งนี้ ถ้าไม่ได้อีกก็รอวันต่อไปอีก ขออภัยครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทุกคน <laughs> ช่วงนี้เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าผมจะเป็นโควิด <laughs> อะไรอ่ะในกิวเขาคุยอะไรกันอ่ะ
소요, 저 자를 조심하세요.
다 들립니다.
เกี่ยวกับสงครามกิวฮะ เราไม่รู้เรื่องฮะ ไว้ผมพลังเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปลองดูเวลาเขาทำสงคราม โอเค
뱀골 미국은
맞아요. 그러니 소저는 이만 돌아가세요.
뭐야? 이제 속내를 드러내는군요.
걱정해줘서 고마워요. 하지만 꼭 해야 하는 일이 있어요.
아, 정말 몰라요. 너무해.
<laughs> เอา
이런, 소사매가 오해를 한 것 같아요.
ต้องชาวงอนเราอีก
소저를 많이 아끼시는군요.
ไม่เอานะไปตรงไปตายเงี้ยไม่เอานะดราม่าเลยนะ <laughs> เอาอีกแก
이런, 그냥은 지나갈 수 없겠네요.
เดี๋ยวผมไปรวมกลุ่มก่อน
그럼 제가 소저의 행적을 찾아볼게요.
ไม่รวมอยู่ไม่ได้เจ็บ เนี่ยให้คุณ MG เนี่ยช่วย ใช่ นั่นแหละครับ สุดยอดเลย MG <laughs> สู้มัน นี่ด้วย นี่ด้วย ชื่ออะไรดีเนี่ย ช่วยผมตีหน่อย ก็มันค่อนข้างสัมพันธ์กันนะครับเพื่อนๆ คือถ้าเราเคลียร์ quest หลักได้เนี่ย มันก็จะปลดล็อกพวกภารกิจแล้วก็ quest คำขอไปในตัวนะครับ พอเพื่อนๆทำภารกิจกับ quest คำขอที่มันไม่ใช่เป็นตัว daily นะครับ ที่ว่าผมเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าวันหนึ่งทำได้ 30 ครั้งที่มันเป็น quest ซ้ำอ่ะ มันก็จะไปปลด quest ลึกลับต่อ เห็นไหมทุกคน มันเป็น loop งี้นะ แล้วพอทุกคนทำทุกอย่าง ทำ quest หลักไม่ไหว มาทำ quest ภารกิจกับ quest คำขอ พอทำ quest ภารกิจกับ quest คำขอไม่ไหว มาทำ quest ลึกลับ พอทำ quest ลึกลับไม่ไหว กลับมาทำ quest ภารกิจใหม่ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคน loop ง่ายๆเลย โอเค เสร็จแล้วภารกิจตามน้องชาวไปต่อ ไม่เอานะ หนู
이쯤에서 흔적이 끊기긴 했는데
เอา
위험한 상황은 아닌 것 같아요. 소협, 저기 좀 보세요.
คุณลุ้นอีกแล้ว
마소엽,
ท่านนักรบหมา
마침 잘 됐습니다.
หมา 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 เออ
아니요. 나도 와보니 일이 되어 있었소.
아미파 제자 아라라고 합니다.
장문인의 부름이라니 거절은 안 되겠군.
혹여 마소협이 이대로 돌아오지 않을 이유는 없겠 죠?
ใครเป็นศพอ่ะ
우선 눈앞의 것들부터 치워야겠네요.
เฮ้ยมันตายแล้วเหรอ
부 탁드려요.
บ้ามันโดนอะไรฆ่าตายอ่ะ
전 마 소협이 간 방향으로 따라가 볼게요.
ฮะทุกคน ไอ้หน้าวัวนั่นน่ะ เฮ้ยไม่จริงมั้งศพปลอมเปล่า เอาแก เยอะจริงๆก็คือวิ่งผ่านตรงไหนก็คือก็ต้องหวดตรงนั้นใช่ไหมฮะ โอ้โห นี่ทุกคน จะว่าไป เห็นไหมเห็นอะไรป่ะเห็นอะไรป่ะผมคลิกเนี่ย การพิชิตเล่น ได้ที่ประตูด่านมิติด่านที่10นั่นหมายความว่าอะไรครับเพื่อนๆต้องมาปลดล็อกที่นี่ โดยต้องเป็นด่านที่10นี่ด่านที่10สล็อตที่5เห็นเปล่า นั่นแหละครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น พยายามเข้าทุกคน <laughs> อะไรอ่ะ คือมันเร่งไม่ได้เหรอเซ็งเลย พิชิตอะพยายามทำเยอะๆนะทุกคนมันไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ต้องลงทุนอะไรอะไม่เหมือนกับอย่างอื่นอย่างอื่นอะ ต้องซื้อนู่นซื้อนี่มาวุ่นวายมากแต่พิชิตเนี่ยคือแค่ทำตามเงื่อนไขเคลียร์ quest ให้ได้อะไรให้ได้ เนี่ยตอนแรกเมื่อก่อนผมเข้าใจว่าการฝึกฝนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ทำง่ายสุดณปัจจุบันนะเพื่อนๆเนี่ยยาพวกนี้หายากมาก แล้วเป็นยาที่มีราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านในเฟซเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่เห็นไหม อันนึงอ่ะ80อ่ะเพื่อนๆ80ดูผมมีอยู่200ผมขายแทบเลือดตาแทบกระเด็นเนี่ยดูดิ เนี่ยดูผมขายแบบโอ้โห แล้วเพื่อนๆดูเนี่ยอันนั้นน่ะก้อนเดียวก้อนเดียวครับ80ฮัลโหล ก้อนเดียว80แล้วใช้กี่ก้อนใช้3ก้อน เพื่อนๆเริ่มเห็นช่องทางทำเงินแล้วใช่ไหม วิธีทำเงินก็ง่ายๆเห็นไหมบางเหรียญก็50บางยา ตบปาก ผู้ผิดโอเคครับ วิธีทำก็คือนี่มาที่ การสร้างแล้วเพื่อนๆก็มานี่เลยแต่มันจะสุ่มนะ มันจะสุ่มได้ของแบบ ขายได้หรือขายไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมเพื่อนๆนี่ไงเห็นไหม สุ่มได้อันนี้คือขายได้ถามว่าขายไหม ผมว่าผมจะอัพไปอีกขั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยขายตอนนั้น จะถึงตอนนั้นแล้วราคามันจะตกแล้วป่าวะเพื่อนๆเอางี้ดีกว่าอันไหนขายได้ขายอันไหนขายไม่ได้ ก็ไม่ต้องขายไงก็เอาไว้ใช้เอง อย่างนี้ดิ ใช่ นี่เลยขายเลยถ้างั้น ทะเบียนหายาขายก่อน รออะไรล่ะ 85เหรอ ใส่ไป 85ลงทะเบียนขาย ขายออก นี่แหละครับ โอเค quest เสร็จแล้วเราไปต่อ เนี่ยผมดูก่อน โอ้ คลิป 22 นาทีแล้ว ผมพลาดอยู่ตั้งนาน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยว quest นี้เราจบไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราติดตามต่อ EP หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ